สนับสนุนโดย Ford Focus Sport Plus ใหม่ เครื่องยนต์ Duratec สองจุดศูนย์ เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออนพัทธิราและความเคลื่อนไหวของคนในวงการบันเทิงที่จะมาอัปเดตกันแบบวันต่อวันในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ เห็นหน้าออนในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ได้เวลาอมยิ้มกับมุกหลุดของคนในวงการบันเทิงกันแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นคิวหลุดของพระเอกหนุ่มมาดเข้มหนุ่มป๋อณัฐวุฒิจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้คุณหนูเล็กดีใจดีใจที่ได้มาเจอพระเอกในดวงใจอย่างหนุ่มป๋อณัฐวุฒิอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้หนุ่มป๋อเขามาแบบไม่ธรรมดาค่ะเพราะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้รับบทบาทเป็นบอดี้การ์ดผิวเข้ม ที่ต้องคอยดูแลสาวพลอยเชอร์มาน
จะไม่พยายามให้แฟนๆต้องเสียใจนะครับน้องพลอยจะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยที่จะเป็นบอดี้การ์ดอย่างดีที่สุดอย่างดีที่สุด
จะเป็นบอดี้การ์ดอย่างดีที่สุดน้องพลอยจะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลย
แหมช่างเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายจริงๆนะคะ แต่พอนักข่าวแกล้งอำว่าจะฝากบอกพี่โดมคนรักเก่าของสาวพลอยว่ายังไง หนุ่มป๋อเขาก็ตอบทันควันว่า
ฝากบอกพี่โดมด้วยแล้วกันนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยพี่ต้านี่โอ้โห กล้องช่วยถ่ายเขาหน่อยได้ไหมฮะว่าเขาผิดเขาผิดเขาผิดฝากบอกพี่โดมด้วยแล้วกันนะครับเฮ้ยพี่ต้าพี่ต้าพี่ต้านี่โอ้โห
แต่สุดท้ายแล้วหนุ่มป๋อเขาก็ฝากบอกคนรอบข้างของสาวพลอยทั้งหมดในสไตล์ที่ชัดเจนแบบนี้ค่ะ
ฝากบอกหมดเลยนะฮะพี่ต้าด้วยแล้วก็แฟนคลับด้วยฝากบอกพี่โดมพี่โดมพี่โดมด้วยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวบริการคนนี้จะดูแลน้องพลอยเต็มที่ครับไม่ให้มีรอยขีดข่วนเลย
ไม่ให้มีรอยขีดข่วนเลย
ตอนนี้เวลาของออนได้หมดลงแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่พลาดการอัปเดตข่าวข่าวของคนบันเทิงในช่วงทันข่าวบันเทิงสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นอนหลับทับสิทธิ์ได้แต่ไม่ใช่วันที่สามกรกฎาคมต้องออกไปเลือกตั้งณเดี๋ยวนี้นะจะบอกให้